ลูกค้าถามว่าทำไมต้องเก็บมัดจำด้วย เออทำไมต้องเก็บมัดจำแล้วก็ทำไมในคลิปที่แบบยิงโฆษณาไปอ่ะ ยิง ad ไปอ่ะ บอกว่าไม่เก็บมัดจำแล้วก็ได้แบบเลย แต่พอมาสั่งจริง ๆ อ่ะทำไมบอกว่าตั้ง 48 ชั่วโมง แล้วทำไมบอกว่าเอาแล้วก็ยังมาบอกอีกว่าถ้าโอนเงินจะอะไร 24 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย 48 ชั่วโมงนี่คือเท่ากับ 2 วันเลยนะ มันค่อนข้างนาน ลูกค้าก็ไม่กล้ารออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันมีเหตุผลอย่างนี้ คือเหตุผลที่หนึ่งเนี่ย เหตุผลที่หนึ่งเลยว่าทำไมเราต้องเก็บมัดจำเนี่ย มันเกิดจากว่าเราเองอะค่ะ ลูกค้าเราเปิดร้านมา 3 ปีแล้วเนาะ เราอยากเราจริง ๆ เราไอตัว ad โฆษณาเนี่ยเราก็ทำไว้สักพักแล้วนะ เพราะว่าอย่างที่เราเข้าใจกันอะบางทีวิดีคลิปวิดีโอที่มัน run มัน run ได้อะมันก็จะเราก็ต้อง run ต่อไปเข้าใจไหมคือเราไม่สามารถไปขยับอะไรมันได้ มันไม่เหมือนไลฟ์สดไงเออไลฟ์สดหรือคลิปอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลอะไรอย่างนี้ได้ตลอด แต่ตัวคลิปที่ยิงโฆษณาเนี่ย มันเป็นคลิปที่เราทำมาสักพักแล้ว เราก็ยิงโฆษณาแบบเขาเรียกว่า run ต่อเนื่องก็คือ run ยาวไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าหลังจากที่เรายิงโฆษณาได้สักประมาณ 1 เดือนเนี่ย ก็มีลูกค้าทักมาเยอะมากค่ะ ลูกค้าทักมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ลูกค้าหลาย ๆ คนน่ะ ก็ให้เราออกแบบค่ะ พอให้ออกแบบเสร็จปุ๊บเนี่ย ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เราให้เราออกแบบเราออกแบบให้ได้ทุกคน แต่ปัญหาก็คือมันมีคนทักมาให้เราออกแบบเยอะมาก คราวนี้อย่างที่เมย์บอกเลยคือวันหนึ่งอ่ะ20กว่าคนอ่ะ แล้ว20กว่าคนอ่ะ เรามีคนออกแบบอ่ะ ตีเฉลี่ยในการออกแบบไปหนึ่งแผ่นนะลูกค้า เราไม่ใช่แค่แบบว่า Copy แล้วก็วางเหมือนใน Microsoft Word ปกติไง เวลาเราออกแบบอะค่ะลูกค้า เราก็ต้องไปหารูปให้ลูกค้า ต้องมานั่งพิมพ์ให้ลูกค้า บางทีลูกค้าก็เขียนมาตัวหนังสือก็อ่านยากนะ <laughs> แล้วตัวหนังสือคนอะมันอ่านยากอยู่แล้วอะแล้วก็ไหนจะต้องมาหารูปไหนจะต้องมาหาแบบที่ลูกค้าช่วงนี้มันมีคนทักมาหาเราเยอะมาก พอเขาทักมาหาเราเยอะอะค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเด็กออกแบบให้ไม่ทันเนาะคนที่มันก็เลยเป็นเหตุว่าโอเค มันไม่ใช่แค่จะต้องเอา มันไม่ใช่เป็นแค่จะต้องเอาอะไรนะ เอาที่อยู่แล้วโอเค เราก็ต้องมานั่งคิดแล้วโอเค เด็กออกแบบให้ไม่ทันโอเคไม่เป็นไร เราก็เลยเป็นเหตุให้เราต้องบอกลูกค้าว่า ถ้าลูกค้ารอได้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 48 ชั่วโมงนะคะ ต่อแบบซึ่งอันนี้คือเป็น max ที่ช้าสุด อันนี้ลูกค้าเห็นไหมเวลาเราหา เนี่ย เราต้องใส่อะไรสารพัดเลยอะแล้วก็รูปเห็นไหมคะ มันต้องเป็นรูปที่มันตรงบางคนเขาใช้รูปของตัวเองด้วยอะไรเงี้ย ก็เป็นเหตุให้ต้องแจ้งลูกค้าก่อนว่ารอ 48 ชั่วโมงนะ เพราะว่า
จริงๆมันมีค่าออกแบบแพงนะ
ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงพี่จูนขอ
อะไร
กองมาหน่อยเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิป เราจะทำไลฟ์สดตรงนี้ไปด้วย โอเค พอเราคุยกับลูกค้าเนาะว่า เนี่ยเราต้องไป 48 ชั่วโมงนะอันนี้คือเป็นเหตุเป็นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองคือมันจะมีบางคนที่แบบว่าเขาชัวร์แล้วเขาอยากได้ของ เราก็เลยบอกว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นน่ะสำหรับคนที่ชัวร์คุณชัวร์เราก็ชัวร์นะคะ เราก็จะให้ สิทธิ์สำหรับคนที่สะดวกโอน เพราะว่าเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังก็คือเขายังไม่ได้โอนนะ แต่เขาต้องมารอคิวเนาะ ก็คือรอคิวตามช่องปกตินะคะ อยู่ที่ 48 ชั่วโมงก็คือไม่เกิน 2 วัน เด็กก็ให้ออกแบบได้แบบเร็วช้า เขาเรียกว่าแบบสะดวกใจ เพราะว่าบางทีอะออกแบบเร็วแล้วมันผิดเนอะ ผิดเยอะมากเลย มีแบบพิมพ์ผิดพิมพ์ถูก รูปผิดรูปถูกเงี้ย เพราะเด็กมันเร่งไง แล้วเราก็มีค่าออกแบบของให้กับของเด็กด้วย ของพนักงานด้วย เราไม่ได้จ้างพนักงานเป็นประจำ เด็กๆทุกคนจะเป็นแบบพาร์ทไทม์อะไรเงี้ย ก็เลยนั่นแหละเป็นเหตุหนึ่งที่มันเป็น 48 ชั่วโมง แต่สำหรับลูกค้าที่แบบชัวร์กับเรา เราก็ชัวร์กับคุณ เราก็จะลัดคิวของคุณให้ไม่เกิน 24 ชั่วโมงอ่ะ ก็คือเราก็จะเขียนบอกเด็กเลยว่าลูกค้าเขาโอนมาแล้วนะ ลูกค้าใครที่โอนมาก่อนก็จะไม่ต้องรอถึง 48 เราก็จะเขียนไปในตารางว่ารอด่วน พนักงานเขาก็จะเห็นแล้วว่าโอเค ถ้าใครที่คุณโอนมาก่อน คุณโอนมา ถ้าคุณโอนมาเราจะให้คิวคุณแค่ 24 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงก็คือเด็กเห็นแล้วเด็กก็ต้องไปเอางานของคุณมาทำก่อนพูดตรงๆนะคะ เสร็จแล้วอันเนี้ยก็เป็นเหตุให้ทำไมถึงเป็น 48 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ทำไมถึงถ้าคนโอนแล้วทำไมอ่ะพี่ยังไม่เห็นแบบเลยทำไมโอนก็ถ้าคุณใจหาเราเราก็ใจหาคุณนะคะ แล้วก็สาเหตุอีกอย่างหนึ่งว่าทำไมต้องมัดจำเพราะว่าอย่างที่บอกคือลูกค้าทักมา มันก็จะมีลูกค้าที่พร้อมสั่งและไม่พร้อมสั่ง มีลูกค้าบางคนเขาสั่งเราออกแบบแล้วเขาไม่เอาก็มีนะเออตลกไหมคือเขาสั่งเราออกแบบแต่เขาไม่เอาอ่ะแล้วเราอ่ะเราพอเด็กอ่ะแบบมันออกไปแล้วอ่ะพอแบบมันออกไปแล้วนะมันเราไม่พร้อมสั่งเนี่ยปัญหาใหญ่เลยก็คือ เรามีค่าใช้จ่ายไงทุกคน ค่าใช้จ่ายของเรามันเกิดขึ้นอ่ะพอค่าใช้จ่ายมันเกิดขึ้นมันขาดทุนนะบอกตรงๆเลยมันขาดทุน เราก็เลยเอาอย่างนี้คุยกันว่าไม่เป็นไรเราขออนุญาตทำให้เฉพาะคนที่ชัวร์กับเราดีกว่า ถ้าคุณไม่ชัวร์กับเราเราก็ต้องขออนุญาตผ่านจริงๆอะค่ะเนาะเพราะว่าถ้าคุณชัวร์กับเราเราก็ชัวร์กับคุณอะก็จะเป็นเหตุให้เราจำเป็นจะต้องเก็บมัดจำนะคะ จริงๆเก็บมัดจำไม่แพงนะ เพราะว่าเก็บมัดจำเนี่ยเราก็ไปหักได้ตอนที่เราต้องจ่ายงานจริงแค่นั้นเองนะคะ ฝากลูกค้าเข้าใจเรื่องนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็นี่แหละกลับไปตอบนะทวนนิดนึงว่าคำถามคือทำไมในคลิปบอกว่าไม่มัดจำแล้วก็ออกแบบให้ได้เลยล่ะ แต่พอมาถึงเวลาจริงๆอ่ะมามีทั้งมัดจำแล้วก็ต้องมารอแบบอีกอะไรเงี้ยก็คือคำถามที่หนึ่งทำไมในคลิปบอกว่าไม่เก็บมัดจำทำไมในคลิปไม่พูดไม่ตรงกับตอนที่สั่ง เพราะว่าในคลิปเนี่ยคลิปมันทำไว้นานแล้วนะคะ พอคลิปมันทำไว้นานแล้วเนี่ยมันแก้ข้อมูลไม่ได้นะคะ ad มัน run ไปแล้วนะคะสองก็คือถามว่าทำไมเวลาลูกค้าทำไมต้องรอแบบถึง 48 ชั่วโมงนะคะ จริงๆเราไม่ถึง 48 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าเราบอกเผื่อๆไว้เฉยๆเป็นช้าสุดอยู่ที่ 48 ชั่วโมง เพื่อลูกค้าก็จะได้ไม่ต้องกังวลว่าเออเหมือนเราไม่ทำงานอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ถ้าใครรีบจริงๆก็สามารถโอนเงินมาให้ได้ก่อนนะคะ สรุปครบถ้วนประมาณนี้นะคะ ถ้ามีคนไหนที่ยังสงสัยอยู่หรือยังติดปัญหาประเด็นตรงไหนก็สามารถ inbox มาคุยกันได้นะคะ inbox มาถามได้ว่าเออมันเป็นอย่างนี้น้องมันอะไรยังไง